สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายตาราง Gingham นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าค่ะราคา 4,330 บาทนะคะน้ำหนัก 17.32 กิโลคิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋ากิโลละ250 บาทนะคะจำนวนชิ้นละประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ 75-80 ตัวตกต้นทุนต่อตัวนะคะ55 บาทนะคะลูกค้าค่ะเป็น Gingham นะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นอะไรนะคะ
เป็นตาราง Gingham
โอ
เป็นแบบว่าตารางเป็นของเขาเป็นแนววินเทจนะลูกค้าค่ะตารางของเขาก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะลูกค้าค่ะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้เลย
้ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป้า
เป็นแบบว่าลายตารางเหมือนกันค่ะนางจะไม่มีแบบว่าอะไรมากีดกั้นเข้าได้เลยนั่นโอ้
บสีสันไหม ค่ะ ใช่ ค่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆค่ะ
ยังไงคะ
ตารางเขาจะเสมอกันเป๊ะเลยเด้
เสมอเสมอเสมอ
ตารางเขาจะเท่ากันเป๊ะเลยเด้ลูกค้าจ๋า
เหมือนกันเหมือนกันทั้งตัวนะคะเรื่องโทนสีค่ะนางค่ะ
จะมีแบบว่าสีสดนิดนึง
ค่ะ
จะเน้นเป็นแบบสีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะสีแดง
สี อะไรนะคะ โอ้มาจากจังหวัดใดเนาะสีแดงนะคะลูกค้าค่ะ
สีแดงนะลูกค้า สีจะโทนสีสันสดใสนะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่มองหาเชิ้ตผู้ชาย ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นเชิ้ตชายลายสกอต Gingham นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นตารางก็ว่าได้นะคะลูกค้าขาเป็นตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆนะลูกค้าขาเล็กๆบ้างใหญ่ๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ สกอต เล็กๆค่ะ
ตาเล็กตาใหญ่ลูกค้าจ๋าแต่เน้นเป็นสไตล์แบบว่าตารางนะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือจะเรียกว่าสกอตวินเทจก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้นะคะลูกค้าจ๋า ข้อดี
ค่ะ
ข้อดีข้อดีสีสด
ยังไงคะสีสด
ข้อดีผ้าใหม่ๆสังเกตตรงคอลูกค้าจ๋าถามใจตรงๆซักไหม
ค่ะ โอ้ คอแข็งมาก บ่ต้องซักค่ะ
ถามใจตรงๆรีดไหม
แต่อันนี้แนะนำให้รีดเพราะว่าเป็นผ้าคอตตอนค่ะ
ข้อดี แต่ว่ารีดนะ รีดแบบว่าเร็วๆบางตัวก็เหมือนรีดแล้วนะคะนะไม่นะบางตัวนะลูกค้าค่ะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวเท่าไหร่นะคะพี่แอลคะ
อุ้ยเหมือนกัน ต้นทุนต่อตัวนะลูกค้าค่ะ55 บาทนะค้ะ
โอ ต้นทุน 55 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขายตัวละ100ได้ค่ะ 150 180 ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือใครที่เล่นอยู่แล้วแบบว่ารู้จักอยู่แล้วนะลูกค้าจ๋าสามารถอัพทำราคาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะขายแนววินเทจอยู่แล้วลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปค้าเอาไปแจมได้เลยหรือแม้แต่ต่างจังหวัดบ้านเราก็จะเลือกว่าเชิ้ตสกอต
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเลือกง่ายๆก็เป็นเชิ้ตสกอตก็ได้แต่หมวดนี้ข้อดีของเขาเสริมเพิ่มเติมค่ะนางค่ะเขาเป็นแนวตาราง
แมนค่ะ ค่ะ
Gingham นะคะลูกค้าค่ะขายง่ายขายคล่องเอาง่ายๆลูกค้าจ๋ารีดดีๆขายตัว200ก็ได้
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
ขาย 250ก็ได้
ได้ค่ะ
บางพื้นที่ขาย 300-400 แล้วแต่ตลาดนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตลาดนะลูกค้าค่ะแล้วแต่ลูกค้าด้วยต้นทุน55
ได้ค่ะ
บาทลูกค้าขาย79ก็ได้ถ้าลูกค้าเอาไปเร็วๆนะลูกค้าค่ะเอาไปเร็วๆ
ได้ค่ะ 79 89 ได้ลูกค้าจ๋าแต่
ใช่ ค่ะแต่ไม่แนะนำนะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะหลักร้อยอัพค่ะลูกค้าจ๋า159
ค่ะ
189 โดยประมาณนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่า 250 ขึ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดด้วยนะคะขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เอาไปไลฟ์สดขายได้
ได้ค่ะ
ซักรีดดีๆแขวนขายได้เลยเปิดร้านได้ลูกค้าจ๋าลงตลาดนัดได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะบางตัวแบรนด์เราไม่ได้ให้ดูนะลูกค้าจ๋าแต่สังเกตได้เลยความใหม่ของเขาเพราะว่าหมวดนี้เป็นเกรด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเกรด A แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างเปื้อนดำบ้างนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัท BUC นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่รื้อนะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ
ไม่ใหม่ ข้อกับแบบว่าสังเกตตรงคอได้เลยลูกค้าจ๋า
ใหม่มาก ค่ะ
ลูกค้าจ๋าง่าย ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มแบบว่าพี่ว่าใส่ได้ทุกกลุ่มนะคะนะ
ค่ะ
บางคนที่ชอบเป็นแบบว่าสีสดๆนิดนึงก็สามารถใส่ได้
ได้เลย
ยิ่งเป็นหมวดนี้นะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องไปตามแฟชั่นของเขาเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปตามเทรนด์นะคะ ลูกค้าขาแขนยาวมีมาแขนสั้นมีมา
มีมาค่ะ
เอาง่ายๆขายได้ทุกกลุ่มนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะพี่ต่อยกิติบอกว่าสีสวยเนาะสีสดใสค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสีสดนะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวมีคละมานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เลยลูกค้าจ๋าใช่แล้วนะคะไซส์ก็รู้สึกว่าจะคละไซส์ด้วยนะคะ ML นะคะ S M L นะคะ
หลากหลายหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลาย S ใช่ ค่ะ อาจจะมีแบบว่า XL มาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นงานยุโรปค่ะว่าเล็กไหมอาจจะมีค้ามาใหญ่ไหมอาจจะไม่อาจจะมีค้ามา
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้ระบุเรื่องไซส์นะลูกค้าจ๋าว่าไซส์
ค่ะ ค่ะ
S กี่ตัวไซส์ M กี่ตัว L กี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคานะคะลูกค้าจ๋า4,330
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะคะลูกค้าขาจะมาเป็นถุงแบบนี้เลยนะอ่อมปอมแอมแปมมาแบบนี้เลยลูกค้าจากงานยุโรปของเราจะไม่ได้มาเป็นกระสอบนะ
ค่ะ
เราไม่ได้เอามา packing ใหม่นะคะลูกค้าขาไม่ได้มาแบบว่าเป็นใหญ่ๆตู้คอนเทนเนอร์แล้วมาแบ่งไม่ใช่ลูกค้าจากงานยุโรปของเราจะมาเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาแล้วแต่ถุงนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะขายแบบเป็นคิดเป็นกิโลนะคะ
ค่ะ
อันนี้คิดเป็นกิโลละ250 บาทนะค้ะ
โอ อะมีหลงมาหนึ่งตัว
แถมมาแถมมา
แถมมาแต่ยังเป็นป้ายห้อยมือหนึ่งมาลูกค้าจ๋าคอก็แข็งนะคะมีแถมมาหนึ่งตัวนะคะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะหมวดนี้นะคะเป็นเชิ้ตชายลายตาราง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Gingham นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มมากนะคะใหม่จริงๆค่ะ
ใหม่มากอ่ะ ใหม่แห้งลูกค้าจ๋าใหม่แห้ง
สีก็สดนะคะ
ใช่ค่ะใหม่ใหม่มากแทบจะไม่ต้องซักเลยนะคะลูกค้าค่ะรีบๆผ่านๆขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
อย่ารอช้าลูกค้าจ๋า F ให้ด่วนให้เร็วให้ไว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะคะอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะพาไปสะบัดต่ออีกหนึ่งรายการ
ยังไงคะ คือ
วันนี้จัดเต็มแน่นอน
ค่ะ
6 รายการ
ปาดสาวสาม
เสาบายเสาบายลูกค้าจ๋าเสาสามบายสามลูกค้าจ๋า
โอ้ สาวสามบ่ายสามนะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะช่วงเช้าวันนี้นะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจเนาะว่ากี่ท่านนะคะที่ดูรีวิวอยู่ตอนนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
37จ้า
37 ท่านป้าดลูกค้าจ๋าอ่ะ
37 ท่าน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะขอบพระคุณลูกค้าลูกค้าจ๋าหนูสุวัสดิ์เป็นอันนี้เขาเป็นแบบว่าถ้าแบบว่าคนที่รู้จักก็จะเป็นแนววินเทจนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าแบรนด์ของเขาจะติดมาเยอะนะคะนาค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราไม่รู้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วย
เราไม่รู้จักใช่ไหมคะ อ่า
นะคะ เรื่องแบรนด์เรื่องอะไรอ่านผิดอ่านถูกลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
หรือว่าลูกค้าบางกลุ่มบางท่านที่จะนำไปขายสามารถเข้าตรงปกเขานะคะนาง
ค่ะ ตรงปก
สามารถเข้าเช็คใน Google ได้
ค่ะ
ว่าแบรนด์อันนี้ราคาเท่าไหร่ต้นทุนยังไงนะคะ ลูกค้าคะสามารถเช็คกับพ่อใหญ่
ค่ะ
Google ได้นะลูกค้าคะสามารถเช็คได้นะคะ
เช็คกับพ่อใหญ่ Google ได้เลยนะคะโอ่้ยพ่อใหญ่
ใช ค่ะ
Google มาสัน
ใช่ค่ะเช็คกับพ่อใหญ่ Google เลย
สวัสดีลูกค้านะคะ 37ท่านลูกค้าจ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์กดยังไงก็ได้ลูกค้าจ๋ากดยังไงก็ได้ให้ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าแฟนตัวยงแบบว่ารอลุ้นค่ะพี่แอ๋วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แจกค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคแจกค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งใหญ่มากอลังการงานช้างสุรินทร์เลยก็ว่าได้นะค่ะ
แจกค่ะ ยิ่งใหญ่มาก ใช่ค่ะ ใช ค่ะแจกจริงแจกจริงแจกชัวร์ลูกค้าจ๋าวันที่7
ค่ะ ค่ะ
มกราคมปี 64แจกของปีใหม่ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
ปาด ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งใหญ่มากลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงของบัครักษาไว้ลูกค้าจ๋าเป็นแล้วรักษาไว้ก่อนรักษาแฟนตัวยงไว้ก่อนให้ถึงวันที่7นะคะลูกค้าจ๋า
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่7มกรานะคะ2564 เรามาเจอกันนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ แต่ว่าเป็นแล้วต้องเข้ามาดูด้วยนะลูกค้าจ๋าวันที่7นะลูกค้าขาชาร์จแบตให้เต็มๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเข้ามา F เองนะคะ
ใช่ค่ะชาร์จแบตให้เต็มๆนะลูกค้าจ๋าเจอกันอีกรอบ
ค่ะ เติมเน็ตให้เต็ม speed ไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าอีกรอบค่ะนางค่ะเป็นตาราง
ค่ะ
Gingham เป็นเชิ้ตสกอตตาราง
ค่ะ
Gingham
ค่ะ
เป็นออกแนวสไตล์แนววินเทจลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปถามว่างานยุโรปต้องใหญ่เลยไหมอ่ะ
ค่ะ บอค่ะ
ต้องใหญ่บอ
บอค่ะ
มีใหญ่บ้าง
ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะลูกค้าจ๋า
มีเล็กบ้าง ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค้าเขามานะคะก็สไตล์ผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
ผู้ใหญ่ไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะลูกค้าขาค้าเขามานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะพี่แอลค่ะเราประมาณการ
ค่ะ อ่ะประมาณ นะคะลูกค้าค่ะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่นะคะเหลือปลาไหลเด้เหลือซ้ำนี่ได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าสายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะลูกค้าค่ะตาราง
ค่ะ
Gingham นะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะ 4,330 บาทนะคะน้ำหนัก 17.32 กิโลคิดเป็นกิโลนะคะกิโลละ250 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 75-80 ตัวตกต้นทุนต่อตัวนะคะ55 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ